สวัสดีครับ ผมนาย Kittana Teangnoum ตัวแทนจากกลุ่ม Unireal วันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน ด้านการท่องเที่ยวที่เน้นไปในด้านศาสนสถาน และก็โบราณสถานเป็นหลัก ที่มีชื่อว่าบุญรอดไกด์ทัวร์ หากถามว่าทำไมพวกเราจึงทำแอปพลิเคชันบุญรอดไกด์ทัวร์ที่เน้นไปในด้านศาสนสถานและโบราณสถานนี้ขึ้นมา นั่นก็เพราะประเทศไทยของเรานั้นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ และยังมีนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวภายในประเทศ หรือภายนอกประเทศก็ตาม ได้ทำการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศตามสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมต่างๆ และนั่นอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปพบกับปัญหาด้านการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับสถานที่นั้นๆ เราจึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บุญรอดไกด์ทัวร์นี้ขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาการปฏิบัติตัวต่อสถานที่ และยังคอยให้คำแนะนำเรื่องต่างๆ ตามแต่ละสถานที่นั้นๆอีกด้วย สำหรับความท้าทายในการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาคือ การที่เราต้องรวบรวมข้อมูลต่างๆ เป็นข้อมูลยิบย่อย เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวต่อสถานที่ อีกทั้งยังต้องออกแบบตัวแอปพลิเคชันออกมาให้สามารถใช้งานง่าย โดยต้องรองรับให้ได้ทั้งนักท่องเที่ยวภายในประเทศและภายนอกประเทศ โดยต้องคำนึงถึงความถูกต้องของข้อมูลที่ผู้ใช้งานจะต้องได้รับ สำหรับความเสี่ยงที่เราคาดเอาไว้ก็คือ การที่ตัว AI Chatbot และตัว AR Avatar ของเราไม่สามารถตอบคำถามของผู้ใช้งานได้อย่างถูกต้อง 100% อีกทั้งตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งที่ใช้งาน ขั้นตอนการใช้งาน เมื่อเราเข้ามาภายในแอปพลิเคชันแล้วก็จะเจอกับ 4 หมวดหมู่อันดับแรกด้วยกัน ก็คือ Explore Map Culture Guide Chatbot และ Reminder Setting สำหรับ Explore Map เมื่อเรากดเข้าไปแล้วจะปรากฏแผนที่ประเทศขึ้นมา และจะปรากฏสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมต่างๆ ขึ้นมา เมื่อเราลองเลือกสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนั้น ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติของที่นั้นๆ รวมถึงระดับความเคร่งครัดอีกด้วย ในส่วนของ Culture Guide เมื่อกดเข้าไปแล้วจะพบกับลิสต์สถานที่ท่องเที่ยว โดยจะปรากฏสถานที่ที่ใกล้ที่สุดเป็นอันดับแรก เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา ต่อมาจะเป็นตัวแชทบอทที่ให้ผู้ใช้งานได้เข้าไปพูดคุยสอบถาม เมื่อเข้าไปพูดคุยสอบถามก็สามารถเลือกได้ว่า ผู้ใช้จะสนทนาโดยการพิมพ์แชทหรือจะใช้ระบบ AR ของเราสนทนากับ AR Avatar บุญรอดตามรูปภาพดังนี้ และส่วนสุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือนในตัวของแอปพลิเคชัน และนี่คือทั้งหมดของแอปพลิเคชันการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บุญรอดไกด์ทัวร์ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ